เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมเดินทางมาถึงหน้าสนามสิงห์สเตเดียมครับถึงแม้จะ มันเยอะขนาดไหนแต่แฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ยก็มาเชียร์มาเป็นกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับเรียกว่าไม่กลัวฝุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะบรรยากาศการแข่งขันจะสนุกสนานมันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ แล้วตอนนี้ครับผมเดินอยู่นะครับบริเวณรอบๆสนามสิงห์สเตเดียมนะครับและที่เห็นขวามือของผมเนี่ยก็เป็นสนามซ้อมแฟนบอลที่เตรียมเข้ารอชมเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะมานั่งรอเวลาที่จะเข้าสู่สนามขออนุญาตพูดคุยนิดนึงนะฮะวันนี้ครับผมเมืองทองบุกมาเยือนเชียงราย
นะครับ น้องคนนี้นะครับผมแฟนตัวยงครับ
คนนี้แฟน เมืองทองเหรอฮะ
เขาจะมาพีสาระ
แฟนไอ้นี่ครับ
อ๋อ
ฮะ
แฟนไอ้นี่ครับ
อ๋อแฟนแล้วทำไมนั่งกันทำไมฮะทำไมนั่งกันไม่ติด
เดี๋ยวผมต้องกั้นไว้ฮะ
ต้องการ
เดี๋ยวจะตีกัน
วันนี้เมืองทองบุกมาเยือนเป็นไงครับ
สถิติมันคมกันอยู่นะ
พี่นี่มันก็ตกกันอยู่
เราก็หวังว่าจะชนะครับ แต่ก็อยากให้เกมมันสนุกครับ
ยังไงดีฮะสกอร์
เสมอกันแปลกๆเลยครับผม
อะไรฮะเชียงรายนี่แข่งมาแมตช์นี้แมตช์ที่ 4ที่ผ่านมา
ที่ 4ครับผม ชนะ1เสมอ2แล้วก็ ชนะอีกนัดหนึ่งวันนี้
คาดการณ์ล่วงหน้าเลยทีเดียว ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ นี่ก็คือแฟนบอลนะครับของ SCG Muangthong United นะฮะเขามีชื่อกลุ่มด้วยนั่นก็คือกลุ่ม กิเลน
ครับแม่สาย
แม่สาย จริงๆกลุ่มกิเลนแม่สายที่มีกันเยอะไหมฮะ ก็สองคน
มี จริงๆเมื่อก่อนผมเชียร์เป็นอยู่อุลตร้าเมืองทองเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพครับแล้วก็ย้ายมาอยู่แม่สายเมื่อ
ไม่อยากนะฮะ
5-6 ปีที่แล้ว
ทีมแรกคุณแม่มาดูบ่อยไหมฮะ
มาดูที่นี่เลย
ครั้งแรกครับที่พาแม่มาดูขอบสนามเลยครั้งแรก
อ๋อที่มาตรงนี้ค่ะ อยากไปดูสนามเหมือนกันไม่ได้ไปแต่ดูในทีวีหรือว่า ดูย้อนหลัง
วันนี้มาดูสนามแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้ยังไงฮะมาเล่นกับทีมเจ้าบ้านครับวันนี้เชียงรายครับ
เราเชียร์เมืองทองมานานแล้วอ่ะเราต้องเชียร์เมืองทองนะคะ
นี่ วันนี้
3 แต้มแน่นอนเย้
แล้ววันนี้เมืองทองมาเยือนเป็นไงฮะกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
คิดว่าวันนี้สกอร์ออกมาเท่าไหร่ฮะ
2-1ครับ
2-1 เมืองทอง2เชียงราย 1
เชียงราย 2ครับ
<laughs> <laughs> เดี๋ยวไปเชียร์กันให้สนุกสนานในสนามแล้วกันนะ แล้วก็ติดตามรายการ Extra Time ด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย
ลำปางครับ
มาในของ SCG ครับทำงานอยู่ SCG เหรอครับ ครับ นี่คือครอบครัวเมืองทองของเรา ว่าวันนี้บุกมาเยือนครับเป็นไงฮะผลยังไงครับ
ต้อง3 แต้ม
ใครยิงบ้างฮะ
เอลเบอร์ตี้แล้วพี่มุ้ย
มุ้ยธีรศิลป์แดงดากำลังใจให้นักเตะของเราด้วยเมืองทองสู้ๆเย้ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาในสนามสิงห์สเตเดียมนะครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะควันที่คุณเห็นอยู่เนี่ยฮะนี่คือวิกฤตการณ์นะทางธรรมชาติภาคเหนือของเราเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ PM 2.5 ครับที่นี่ขึ้นถึง 300 ซึ่งถือว่าอยู่ในโซนที่อันตรายมากๆเลย แล้ววันนี้นะนักเตะเมืองทองแล้วก็นักเตะเชียงรายเนี่ยจะต้องลงทำการสู้ศึกกันในบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมก็น่าเป็นห่วงนะนักเตะนะครับผมจะต้องฝากนะครับพิจารณากันนิดนึงเกี่ยวกับกรณีแบบนี้ว่าควรจะมีมาตรการในการแก้ไขยังไง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับนี่คือเหล่าบรรดาแฟนบอลของ SCG Muangthong United นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็ยังคงยืนอยู่เคียงข้างทีม SCG Muangthong United ทุกๆแมตช์เลยนะฮะ ระหว่างที่เดินเยี่ยมชมสนามแฟนบอลทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเรียกพี่ริกกี้ขอถ่ายรูปด้วยเราจะมาถึงเคยดูรายการนะฮะ
เคยเชียร์
จอเป็นคนที่ไหนครับ
คนเชียงราย
เชียงรายวันนี้เมืองทองมาเยือนการให้การต้อนรับยังไงดี
ขอให้เชียงรายได้3 แต้ม
แกก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทั้งสองทีมนะ วันนี้คิดว่าสกอร์จบเท่าไหร่ฮะ
2-0
เมืองทอง2นะ
ใช่
คิดว่าใครยิงฮะ
ธีรศิลป์แดงดา
เราอยู่แล้ว
เทพแล้วนะ
เฮเบอร์ตี้
เฮอร์เบอร์ตี้เฮอร์นันเดส
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้เมืองทองจะ2-0หรือเปล่า เป็นแมตช์ใหญ่นะ
ใช่
ใหญ่นะวันนี้ แมตช์ใหญ่มากๆใหญ่มากเลย
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากเลย ไปแมตช์การแข่งขัน
อ๋อโอเค
แล้วเป็นไงกับเรื่องของเนี่ยฮะ หมอกควัน
ใช่
PM 2.5
ถูกต้องค่ะซึ่งช่วงนี้แบบมันเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อแฟนบอลเชียงรายยูไนเต็ดและ SCG เมืองทองเลยเพราะดูจากบรรยากาศแล้วคนเยอะมาก
เยอะสนุกสนานนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดผลกระทบก็คือที่สาวสวยของลีโอเนี่ยครับได้รับผลกระทบแล้วก็มีปัญหาทางด้านปอด
อ๋อ อันนี้รวมของน้ำ
เอาแล้ววันนี้คิดว่ายังไงฮะทีมสองทีมนี้
อ๋อเป็นคนเชียงรายก็ต้องเชียร์เชียงรายกับเจ้า
โอ้ คิดว่าสกอร์จบเท่าไหร่
โอ้ในใจก็อยากให้3-0นะ
อ้าวเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันวันนี้เมืองทองก็ต้องสู้ให้เต็มที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะสู้ๆทั้งสองทีมเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สู้ อ้าวทั้งเชียงรายทั้งเมืองทองทองไปเยือนเชียงรายคิดว่าไงฮะชนะไหม
ชนะ
ชนะแน่นอนนะโอ้ ลูกดีกี่ลูกดี
ให้ชนะเนาะ
ชนะอะไรก็ได้ 3 แต้ม
ชนะค่ะสู้ๆค่ะ 3 แต้ม
เป็นกำลังใจให้เมืองทอง
ค่ะแน่นอนค่ะ
ต่อไปต่อไปและต่อไป
แน่นอนค่ะ
สุด เจอกันอีกแล้วหมอกควันแบบนี้เนี่ยคิดว่าแผนการเล่นเขาจะทำไงฮะถ้าใช้แรงเยอะไปการสูดเอาหมอกควันเยอะไปมันอาจจะส่งผลได้เพราะนั้นลูกเกมวันนี้นะออกเป็นแบบไหนฮะ
ครับผมใช่ครับผม รูปเกมวันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นการระมัดระวังของทั้งคู่ แต่เมืองทองก็คือเริ่มมีความมั่นใจมาแล้วก็เชียงรายในบ้านก็เพื่อแฟนบอลตัวเอง
ในฐานะที่เราแฟนเมืองทองก็ต้องเชียร์เมืองทองคว้า3แต้มมาให้ได้
ครับผมจะคว้า3 แต้มครับผม
โอเค
ครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมิตรภาพของแฟนบอลครับขอให้
ครับ
นะครับคงอยู่ตลอดไปครับผมครับ
ขอกอดทีนะขอกอด ยอด เวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทีม Muangthong United ของผมมาชนะทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้3-2อย่างสุดมันมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เราได้เห็นดาวจรัสแสงหนึ่งดวงนะฮะนั่นก็คือกรวิทย์หรือเจ้าสันเดี๋ยววันนี้เราไปดูบรรยากาศภายในสนามรวมถึงความรู้สึก ของเหล่าบรรดานักเตะว่าเป็นอย่างไร ถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยกับประตูแรกเราในทีมเมืองทองเราชุดใหญ่
ดีใจครับแล้วก็ที่สำคัญคือทีมงานด้วยก็ เรียกว่าเป็นดีมาก
มีอะไรอยากบอกแฟนบอลนะ
ก็ฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกผมแล้วก็พี่ๆต่อไปแล้วก็จะทำงานหนักให้มากกว่านี้
งานของเรานั่นเองครับสุดยอด เอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการ Extra Time with SCG Muangthong United ครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับแมตช์หน้านะฮะอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับนักเตะของเรานะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ